เนาะ ตอนนี้มันก็สิตั้งแถวออกมาจากวัดเฮานั่นล่ะเนาะ เดินไปสู่สายกลางบ้าน สู่ถนนดำ เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอใช้เสียงอาโหลโปข่าวตอนเช้าๆ โอ้ย อากาศกำลังดีเนาะ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ชาวบ้านสะพือของเฮา เนาะ ตอนนี้คณะสงฆ์ พระภิกษุสงฆ์จากสามเณรจากวัดสวนสวรรค์เนาะ แล้วก็วัดพุทธเวศารามเนาะ มาร่วมขอรับศรัทธาจากออกตนญาติโยมในการบิณฑบาตจำนวน 40 กว่ารูปเด้อ ตอนนี้กำลังทยอยเดินทางมาในโครงการบรรพชาสามเณร ภาคฤดูร้อน ตลอดหลักสูตร 22 วัน
แมบ แมบ แมบ
ตอนนี้ก็กำลังเดินทางออกมาเด้อ ญาติโยม พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านสะพือเหนือเนาะ ตอนนี้คณะสงฆ์ หลวงพระหลวงเณร เพิ่นกำลังย่างมาเด้อ เบิ่งครับ ยาวมาเด้อ เพื่อจะขอรับศรัทธา
เอานี่ก็ได้
ในการบิณฑบาตครับ คุณญาติคุณโยม คุณพ่อคุณแม่ชาวบ้านสะพือ
ไปหน้าพุ้น ไปหน้าพุ้น
มาก็ขออนุโมทนาหลายๆ เด้อญาติโยม ตอนนี้ 40 กว่ารูปกำลังเดินทางมาเนาะ ในการขอรับบิณฑบาตเพิ่นว่าเนาะ ถือว่าบุญนี้เพิ่นว่าเนาะ บ่มีไผปันแจก มันบ่แหวกออกไม้ คือไม้ปากกา เฮากินข้าว เฮากินเฮาก็อิ่มเนาะ เพิ่นว่านี่คือคำโบราณ คำผญา เพิ่นว่าเนาะ ตอนนี้เพิ่นกำลังเดินทางมาเนาะ เพิ่นว่าอนุโมทนาเด้อ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ คุณญาติคุณโยม พี่น้องชาวบ้านสะพือเหนือเนาะ เพิ่นว่าเนาะ มาขอ คันในตอนนี้พี่น้องชาวบ้านสะพือเหนือเนาะ เพิ่นว่า นี่ล่ะเพิ่นว่า โอ้ย พ่อใหญ่แม่ใหญ่เขาก็ถือว่าใจบุญสุนทานอยู่ เพิ่นกำลังออกมาเด้อ แม่ออกเนาะ ใจบุญสุนทาน การทำบุญเพิ่นว่าเนาะ ทำบุญเฮาบ่เห็นด้วยตาเปล่า แต่ว่ามันก็เป็นมีความสุขใจ เพิ่นว่าเป็นทรัพย์ภายในของเฮา บ่มีไผเอาไปได้ เพิ่นว่า ในทางพระพุทธศาสนา เพิ่นว่าเป็นการเสียสละ การบริจาคทาน ออกเป็นญาติโยม คุณพ่อคุณแม่ ขออนุโมทนา ทุกคนชาวบ้านสะพือเหนือของเฮาเนาะ